Nak bawa ramai awak kita. Dek boy. Cik Ayu. Ngecah kecil. Nak
อ่าไปดูไทยสุ
Cik dah.
วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตก เวฬุวันเอ๊ะเวฬุวันน้ำตกอะไรปะ
เขาไม่
เอาเลย
พระไม้ฟ้า
ไปอ่ะ
มีทั้งแม่ลูกอ่อนแม่ลูกใหญ่แม่ลูกเล็ก
นี่เดินดูเลยโน่หัวท่าน
เมลูออนเท่า เมลูออนเท่าลุงมอ
No.
โอ้
เต็มเลยนะคะ
เมลูออนเท่าเนื้อเลยโอ้ย
Hmm. Eh, dia malah yang masa dah tak tak itu.
มีตามแม่ลูกอ่อนเลย
Gila.
อันนี้ยกขึ้นเลย
อ่ามาปิ้งย่างกันนะคะทุกคน ไม่แล้วไม่แล้ว ลมควันลมควัน มาปิ้งลูกชิ้นกันนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะคะทุกคนเราก็ วันหยุดทำงานนะคะก็มากินข้าวมากินอะไรนะคะที่น้ำตกนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันไปบาร์โหยแต่เราไม่ไปนะคะเพราะว่าคนเยอะมากนะคะมาที่นี่สงบกว่านะคะทุกคน ที่นี่คนไม่เยอะนะคะมามีแต่พวกเรานะคะที่มานะคะนี่ก็ใกล้บ้านด้วยนะคะสะดวกนะคะ ถ้าใครจะมาก็มาได้นะคะช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยนะคะอากาศดีนะคะ ก็ที่นี่ก็ร่มรื่นดีนะ
ฮัลโหลทุกคนตัว
<laughs> สวรรค์นาเนอะชิวๆก็วันนี้เรามาปิ้งลูกชิ้นนะคะ ปิ้งปลากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวแล้วก็จะลงเล่นน้ำกันนะคะ ตอนนี้ก็เด็กๆก็มาเล่นน้ำพลางๆกันแล้วนะคะ
ได้
ระหว่างที่เราปิ้งอาหารอยู่นะ เดี๋ยวใกล้จะปิ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันนะคะนี่
อ่า Nasi, nasi ya. อันนี้ด้านนี้อ่ะ นี่ก็คือเมนูอาหารของเราวันนี้นะคะทุกคน นี่มีทั้งเมี่ยงปลานะคะ เมี่ยงปลาเผาแล้วก็ไข่เจียว ปลาย่างนะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้ไหนแล้ว เมนู signature ของเรา
บูดู
บูดู <laughs> บูดูด้วยนะ
บูดูอยู่ในถุง
โปปีโรอ๋อ
เทใส่ถ้วย
เรามากินข้าวแบบบ้านๆกันนะคะ
ตัวที่ตุ
นี่เมนูง่ายๆเลยนะคะทุกคน
เด็กๆอยู่ฝั่ง
เดี๋ยวเราจะใส่บูดูก่อน
Api, api.
อืม Katuk lu eh.
Yo, kau dulu. Sedikit habuk abang.
อ่ะbuat batu dulu lagi lah ni bang. นี่เมนู signature ของเรานะคะทุกคนที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เมนูบ้านๆของเราก็คือน้ำบูดูนะคะ ก็วัน นี้เราก็จะกินข้าวกันแล้วนะคะ
Saya tangan. Hmm, yang ini.
โอ้banyak nasi kokok buat. Nasi lanang itu mah tengok banyak. Makan boleh
Lebih lagi pokoknya.
Ini besar, ambil hok ini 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 mah.
Oh, ni pun.
I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. I, I'm wondering if I could sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Then you take my hand, finish my drink, say, shall we dance? Hell yeah. You know I love you, but I ain't afraid.
You make it better like that. Don't think I fit in at these parties. Everyone's got so much to say. Yeah, I always feel like I'm nobody. Who wants to fit in? 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. And you're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Ooh, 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 ooh. When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are.
อืม นี่นะคะ อืม
เมี่ยงปลานิล
ผัก
Ni deh cara-cara makan. Ambil sayur, mai boh kerak laksa. Lepas tu buat ikan. Lepas tu boh nyicah seafood. Ha. Buku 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 buku. Semua. <laughs> Hmm. Penuh mulut. Oh, sedap. มามากินเมี่ยงปลาเผากันนะคะทุกคน เมี่ยงปลาเผาใส่ขนมจีน ใส่ปลานะคะ นี่ แล้วก็ราดด้วยซีฟู้ด อืม Banyak pokok makan ni.
Dua ekor ni lapan puluh lebih.
Kami pun sok sampai ni pun
Jangan beli kedai nu, kedai belah ni, kedai sound dak tu. Bukan sound nama apa dia tu? Kedai palo tu. Anis sedih.
มาเล่นน้ำกันค่ะทุกคน น้ำเย็นมาก เอ่อนี่เราก็ถึงด้านบนนะคะของน้ำตกพระไม้ไผ่นะคะ เมื่อกี้เราก็อยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของน้ำตก เมื่อกี้เราได้กินข้าวแล้วก็ปิ้งอาหารกินกันเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะคะว่าไปดูว่าน้ำตกสวยขนาดไหนนะคะ นู่นเห็นไกลๆแล้วนะคะทุกคน ก็น้ำตกที่นี่นะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์เป็น เอ่อ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันนะคะ ก็มีหินหน้าผาใหญ่นะคะ ทุกคน มาดูกันเลยค่ะ นี่มันเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน สวยมากเลยนะคะ แต่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่มาดูมาดูกัน สวยมากเลยนะคะ ถ้าจะขึ้นนะคะ ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าหินมันจะลื่นนะคะ ทุกคน นี่มีหินใหญ่แบบนี้เลยนะคะ
I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. I'm wondering if I can sneak out the back. Nobody.
ที่นี่น้ำใสมากเลยนะคะ ทุกคน รู้สึกสดชื่นเลยนะคะ ได้อยู่กับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะ ทุกคน
Better right now.
นี่ก็เป็นหน้าผาขนาดใหญ่นะคะ ที่ลงสู่ด้านล่างนะคะ ที่นี่ก็มีเสน่ห์นะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่นี่ก็คือสะบาย้อย ดูด้านล่างสิคะทุกคน
Baby, yeah, all the bad things disappear. And you're making me feel like maybe I have somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Ooh, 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 ooh. When I see your face, there's not a